สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราครับในรายการ
รัชกับดุ๊กทัวร์ซีรีส์ค่ะ
ทัวร์ซีรีส์นะครับเมื่อกี้เราจำเป็นสมุทรสาครอันนี้เป็นสมุทรส่งครามนะครับ
ใช ซึ่ง
อยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวา
ใช่เขาบอกว่าเล็กที่สุดนะ
ครับ อ๋อหมายถึงว่าเล็ก
มีแค่ 3อำเภอเองเล็กที่สุดของประเทศไทย
ใช่จังหวัดเล็กๆครับผมแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่วัดอัมพวันเจติยารามนะครับ
อ๋อ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูประวัติของรัชกาลที่2ของเราบ้าง
ใช่ใช่เขามีเรื่องราวที่นี่นะเขาบอกอย่างเจดีย์ข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่ ค่ะ
สร้างทับอ่ะ
อืม
บ้าน เขาเรียกว่าวังเก่าท่านอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งครับก็มีเรื่องราวในวัดอีกมี
ค่ะ
จิตรกรรมฝาผนัง
อ่า
เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าเพราะว่านี้มีผู้รู้รออยู่
ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องราวของแฟรนไชส์ครับ
แต่ว่าเรื่องราวเป็นชายอาจารย์พูดมั่งสิ
แฟรนไชส์ช่วยชาติของหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจและ Neo Life นะครับร่วมกันนะครับก็สำหรับงานคนที่อยากจะทำงานนะครับสร้างงานสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำแล้วยังไม่มีงานหรืออยากได้รายได้เสริมอะไรต่างๆก็ติดต่อเข้ามาทำได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นเรื่องของรถประจำตำแหน่งด้วย
ใช่แล้วก็จะได้สักคันหนึ่งแล้วล่ะ
ใครทำได้ก็รับรถไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยหรือชาว
ค่ะ
AEC นะครับ
ค่ะ
มาเลยติดต่อกันมาเลยนะครับครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามอวยพรให้กับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจก่อนครับ
ค่ะ
ครับในโอกาสที่หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครบรอบ 20 ปีนะครับก็ขอให้หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับจงมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไปครับ
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้น คือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ สาขาสร้างงานสร้างอาชีพ และรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย 3 ปีซ้อน วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา ก้าวสู่ 15 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ครับพี่วิสุทธ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ
ครับก็มาคุยกันเรื่องวัดอัมพวันหน่อย
ครับ
ตอนแรกคิดว่าเป็นชื่อวัดอัมพวาเพราะเห็นอยู่ใกล้ๆตลาดอัมพว
นะครับวัด เพราะ ใกล้ตลาด
ใช่ครับใช่ครับ
า
มี
คือวัดอัมพวันเนี่ย
ส่วนเกี่ยวข้องกันไหม
เดิมแล้ว ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ฝั่งตลาด เขาเรียกว่าวัดท้ายตลาด
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้วัดท้ายตลาด พื้นภูมิของพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นคุ้งน้ำซึ่งน้ำเนี่ยจะเซาะพังลงไปพังลงไป
อืม อ๋อ ครับครับ
จนกระทั่งวัดเนี่ย
ล้ม
ลงแม่น้ำ
อ๋อ
ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับเป็นวัดอัมพวัน
ย้าย กระเถิบมา ครับผม อ๋อแต่
นานไหมคะ
มาครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง
อืม
อ๋อแต่เห็นว่าที่มีเจดีย์ตรงนั้นมีประวัติอะไรฮะเจดีย์ที่สร้างบอกสร้างครอบ วังเก่าของท่าน
เป็นเจดีย์พระปรางหรือเปล่าครับพระปรางนั่นน่ะเป็นพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในนั้น
ครับครับพระปราง
อ๋อ
ครับ แล้วสร้างคล่อมอยู่
ในบ้านของรัชกาลที่สอง
บน
ครับครับ
อ๋อมาถึงพระพุทธรูปพระพุทธรูปอะไรครับ
ครับ เป็นปางเขาเรียกปางมาวิชัย
ปางมารวิชัยฐานจะสวยมากประดับพลอยทั้งฐานเลย
ปางมาวิชัย ครับ ครับฐานสวยครับสมเด็จพระเทพเนี่ยเสด็จที่นี่ทุกปี
อ่า
อืม
อาจจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จทุกปี
ค่ะ
อืม
อ๋อ
มาที่นี่ทุกพระองค์นะครับ
ครับ
ค่ะ
เสด็จมาที่ทุกพระองค์แล้วก็ได้
ลงสีพระหัตถ์ไว้ด้วยใช่ไหม
เขียนลงฝีพระหัตถ์ไว้ที่ฝาผนังโบสถ์
อ๋อ
นะครับ
ในการเพ้นท์เนี่ยนะท่าน
อ๋อ
ครับ
ลง
ครับ
โอ้โหท่านลงสีเอง
ด้านทิศเหนือ
ด้านหน้าเนี่ยนะครับอ๋อ
ครับด้านที่
ก็เนาะมาเที่ยวตรงนี้แล้วก็มากราบไหว้มาสักกา
ค่ะ
ครับ
ระได้แล้วก็ข้างๆตรงนี้ถ้าข้ามไปก็จะเป็น ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำครับ
ตลาด
ตลาดน้ำเนี่ย ก็ปีนี้เป็นปีที่11แล้วนะครับ
ครับ
ปีที่ 11ตลาดน้ำอัมพวาเป็น1ใน12สถานที่ต้องห้ามพลาด
อืม อืม
อืม ก็จะเป็นเหมือนตลาดย้อนยุคนิดนึง
ค่ะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปจุดอื่นกัน
ค่ะ
นะครับ
ให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น
ครับพี่วิสุทธ์ครับพอออกมาจากนอกวัดก็จะมีตลาดขายของมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะมากมาย
อ่า
อ๋อ
ทุกเสาร์อาทิตย์
แล้วก็
มีที่นี่จะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ
อืม
วันอื่นไม่มีนะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีวันนักขัตฤกษ์ที่สำคัญ
ครับ
ค่ะ
หรือวันหยุดต่อเนื่องศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มีครับ
อืม
วัน
อืม
ครับผม
อื่นไม่มี
แต่ว่าจะมีที่พักด้วยใช่ไหมคะ
มีครับเยอะมากๆ
เป็น
ถ้าที่พักเลย
เลยทั้ง
แนวโฮม
เกสต์เฮาส์โฮม
เขาเปิด
สเตย์เหรอ
สเตย์
ทุกวันใช่ไหมอ๋อ
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน
อ๋อ
เปิดทุกวัน
แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาเงียบๆก็ต้องมานู่นแหละ
ครับ
วันธรรมดา
วันธรรมดา
อ่ามาทำอะไรเงียบๆอ่ะ
จะมาดู
ฮะ
ฮะมีแผน
มานอน แบบเงียบเงียบ
มีแผนไง
วิถีชีวิตของชาวบ้านของคนที่นี่นะครับก็มา
ใช่ เขาก็ยังพายเรือ
ครับผม
ยังพายเรือ
ขาย
อ่
ครับ
ของกันอยู่
า
ยังมีเช้ายังมีพระมาบิณฑบาต
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนกลับนี่เดี๋ยวจะแวะต้องไปซื้อสินค้าโอท็อปของเขาซะหน่อยเขาบอกกะปิคลองโคนที่นี่แบบสุดยอด
ใช่ จริงเหรอ
กะปิจริงๆครับจริง
จริง เอาละครับท้ายรายการเดี๋ยวมอบผลิตภัณฑ์ Neo Life ครับจากใครครับ
จากท่านดรนภเวชกุลค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
เกาะติดทุกสถานการณ์ค่ะ
นิตยสารสยามแม็กซิมัมท่องเที่ยวและบันเทิงเชิงธุรกิจมอบให้พี่วิสุทธ์นะครับ
ขอบคุณครับ
คำถามท้ายรายการวันนี้แจกอะไรดีครับ
แจกเสื้อ รัชกับดุ๊ก ทัวร์ซีรี่ย์ 2 รางวัลด้วยกันเลยค่ะ
2 รางวัลนะครับคำถามประจำวันนี้นะครับบริเวณวัดอัมพวันนะครับเป็นสถานที่ประสูติของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในราชวงศ์จักรีครับกไก่ครับ
ค่ะ กอไก่รัชกาลที่ 1ค่ะ
ขอไข่ครับ
รัชกาลที่2ครับ
โอ
ครับผม้ รีบตอบมาทางไลน์ของรัชกับดุ๊ก
ชัดเจนมาก
ทัวร์ซีรี่ย์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิสุทธ์มากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัชกับดุ๊ก ทัวร์ซีรี่ย์วันนี้ลาไปก่อนครับจะไปถวายสังฆทานกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ